ามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ อะหัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณทายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌัมปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ วันทามิ พุทธัง สัพพเม โทสัง ขมัทเม ภันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพเม โทสัง ขมัทเม ภันเต วันทามิ สังฆัง สัพพเม โทสัง ขมัทเม ภันเต สัพพัง อปะราทัง ขมัทเม ภันเต อุกาสะทวารัตเยนะกตัง สัพพัง อปะราทัง ขมัทเม ภันเต อุกาสะ ขมามิ ภันเต หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดงดเว้นโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo